ผมจะพาพี่ๆมาดูขุนแผนองค์นี้นะนี่ ห่วงหายไปไหนวะเนี่ยแป๊บนึง จะแกะออกไหมเนี่ย นี่ เป็นที่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะนี่นะนี่นะนี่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 เดี๋ยวจะแกะดูนะพี่ๆลองทายนะว่าเป็นที่ไหนนะครับ พี่ๆลองทายนะ นี่ยังไม่แกะยังไม่เคยแกะเลยนะซื้อมาเนี่ยนี่โอ้โห คราบขี้เกลือขึ้นเลย นี่ จะออกไปเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ คราบขี้เกลือขึ้นเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะออกไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาที่แงะก่อน <coughs> เอาไม้บรรทัดแล้วกันแงะนะ จะออกหรือเปล่า โอ้โหยุ่ยหมดเลยดูดิ ยุ่ยหมดเลย โอ้โห กระดาษรองยุ่ยหมดเลยนานมากนะเนี่ยเจ้าของใส่ไว้นานมากนะผมว่านะดูดิ โอ้โหยุ่ยหมดเลยนี่ เอาฝั่งนี้ออกนี่ฝั่งนี้ออกจะออกหมดหรือเปล่าเนี่ย นี่โอ้โหยุ่ยหมดเลยผุหมดเลยนะ ดูนะดูนะพี่ๆลองทายนะว่าเป็นที่ไหนนะครับ ออกไหมเนี่ยแน่นปึ๊กเลย ดูดิ นี่คราบขี้เกลือแล้วกินเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แน่นว่ะ ขยับไหมเนี่ย ดันกรอบออกเลยดีกว่ามั้งโอ้ย แตกไหมเนี่ย กลัวเหมือนกันนะครับ เอาออกแล้วนี่ฟ้าบ นี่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 มีรอยกระเทาะตรงนี้หน่อยหนึ่งนะนี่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  นี่กระเทาะเดิมนะครับนี่นี่มันระเบิดออกมาจากมวลสารนะครับเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย ดูมวลสารดูเนื้อหาดูเนื้อหา ดูเนื้อหาซะก่อนนี่ด้านข้างมีการแต่งตะไบ แต่งกระดาษทรายด้วยนะ นี่ดูเนื้อหาซะก่อนนะครับ ดูก่อนนะครับนี่โอ้โห ใช่ไหมใช่ไหมนี่นี่นี่รอยกระเทาะออกไปนะครับนี่เห็นไหมมวลสารมันเบ่งนะครับเพราะว่ามันโดนขี้เหงื่อนะ แบบนี้นะครับ นี่โอ้โหขี้เหงื่อเต็มเลย นี่รู้หรือยัง นี่แบบนี้นะครับ นี่พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อโชติวัตโนนะครับหลวงพ่อโชติวัตโนนะเป็นขุนแผนนะนี่ ผมก็ไม่ค่อย เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะพี่ๆคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนี่เต็มที่เลย